อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจเรียนภาษาจีน เราชื่ออาลีบาบากำลังสอนภาษาจีน Vocab H S K อยู่ข้างบนนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจเรียนภาษาจีน คลิปนี้คุณจำเป็นต้องฟังนะครับ ก่อนที่จะเรียน นะฮะฝากกดใจให้เราชื่อหนึ่งใจ สิ่งที่ได้เรียนจะได้เข้าสมองแล้วอยู่ได้นานๆนะครับ โอเคนะลูกศิษย์ครับ มาพร้อมสามคำครั้งนี้เริ่มคำที่หนึ่งครับ当时的昂当时当时当时啥意思啊同学们当时แปลว่าตอนนั้นณเวลานั้น ตัวอย่างเช่น你记得当时的情况吗你记得当时的情况吗นะฮะ คุณจำ สถานการณ์ณตอนนั้นได้ไหม นะฮะ情况สถานการณ์当时ณตอนนั้น记得คือจำได้คุณจำได้ไหม คำที่สองครับเตอเอาเตาเตาเตอเอาเตา เตาบอมีด เตาแปลว่ามีดนะครับ อ่ะตัวอย่างเช่น水果刀在厨房里啥意思啊同学们水果คือผลไม้ เตา คือมีด มีดบอกผลไม้ อยู่ในห้องครัว厨房คือห้องครัว โอเคนะครับ คำต่อไปครับรู้สึกครับ เตาโย เตาโย มะเขือเทศไม่ใช่มะคุเทศนะฮะมะคุเทศหรือเราเรียกว่าไก่ นะฮะไก่ นะคะอ่าเมื่อกี้เราจะบอกว่าโอ้ย เราจะพูดถึงมะมะมะเขือเทศนี่นะฮะหิวเลยใช่ไหม <laughs> นะอ่ะตัวอย่างเช่นครับ我的哥哥是一名导游รู้สิครับ พี่ชายของฉัน เป็นไกด์พี่ชายของฉันเป็น มัคคุเทศก์ นะครับโอเคนะเต่าโยเต่าโยอ่าเต่าโยก็คือนำโยก็คือ旅游นำไปเที่ยว เก็ตนะครับ นะทบทวนครับ当时ตอนนั้นเตามีดเตาโยมัคคุเทศก์ไกด์ มาเราสิครับ เราจะอยากรู้ จริงๆนะคะ รู้สิตั้งใจเรียนคลิปนี้จนถึงตรงนี้หรือเปล่า นี่ก็สองสามนาทีผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ คุณที่เรียนถึงตรงนี้ถือว่าตั้งใจสุดๆแล้ว เรา是อยากรู้ เรา是เป็นคนที่ชอบ ลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนภาษาจีนมากๆเพราะเรา是สอนน้องๆคนไทยมาสิบห้าปี นะคะ เราอยากรู้ใครตั้งใจเรียน ขอหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด เจ็ด เข้าไปในคอมเมนต์สามตัว หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเข้าไปในคอมเมนต์ไม่ว่าอยู่แพลตฟอร์มไหนก็พิมพ์ให้เราหน่อย เราจะชอบมีลูกศิษย์ตั้งใจเรียนครับ นะฮะเราจะได้ทำให้เราเยอะๆให้เราเรียนฟรีๆไปเลย โอเคไหมครับ นะและลูกศิษย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไปดูคลิปก่อนหน้านี้ตามแพลตฟอร์มที่ลูกศิษย์ได้เรียน นะครับสำหรับลูกศิษย์ที่เราชื่อเราอยากจะแบบว่าอืมเราอยากจะแบบว่า เรียนกับเราเชื่อ ของเราจะสอน HSK ไม่ว่าจะติวสอบไม่ว่าจะเรียน HSK ฟังพูดอ่านเขียน grammar ไวยากรณ์เราเรียนหมดเกี่ยวกับ HSK ครับเราเป็นที่หนึ่งในการสอน HSK เราสอนมา สิบห้า ปี สถาบันของเราตั้งมา สิบห้า ปี ในระหว่างนี้เราสอนลูกศิษย์คนไทยมากกว่า หมื่น คนเข้าสอบ HSK อ่ะอัตราการผ่านมากกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าน้องๆเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเก่งกว่าคนอื่น อยากจะสอบได้คะแนนดีอยากจะเพิ่มเกรด อยากจะไปชิงทุนที่ประเทศจีน HSK หลักสูตรของเราตอบโจทย์ลูกศิษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราใช้เรียกว่าเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากลรองรับโดยสารประกาศนียบัตรอเมริกา จีน และไทย นะฮะ หวังว่าจะได้เจอลูกศิษย์ครับ นะคนไหนที่ตั้งใจเรียนจริงๆ อยากจะหา ที่เรียนจริงๆ ติดต่อเข้ามาจำไว้ลูกศิษย์ครับ ภาษาจีนตั้งใจเรียนอนาคตดี แน่นอนครับ